นะคะจากฝรั่งเศสค่ะขอบคุณมากๆนะครับนะ
อย่าพึ่งกับพี่มาครับผมพี่มา
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ
ไม่ได้เงินครับผมเจ้าพี่มาเพิ่นไม่ได้เสียเงินจักบาทเจ้าเสียเงิน
สายเกษตรกรนะครับคนทำไร่ทำนานะครับนะครับผม
น้องนิว
นะครับผมเช็ดเขาดู
คุณ
แลกล้อง
สู้ๆ
พิมพ์เพิลหรือเปล่าชอบแมงกะบี้กับ
มึงเจ้าว่าข่อยอีกสิเดี๋ยวนี้นะไม่
เอ็มเดอร์นะครับดูเข้ากันขอบคุณมากครับเราก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ
ข่อยดำบ่ดำสิย่างน้ำข่อยหน้ากับบ่แม่นหน้าข่อยแหม
คุณ เหมือนมีใครทะเลาะกันนะไม่ใช่นะ คุณโปชิโน่นะครับกดให้แล้วครับแมงกะบี้
เอ๊ะ สร้างภาพให้คนสงสาร
<laughs> คิดเสียงดังฟังชัดนะใช่ครับนะ
คิดดำมาจังผิวก็ดำไป
ไม่
ครับผม
ต้องใช้ไมค์ลอยนะรุ่นนี้ไม่ต้องใช้ไมค์ลอยนะ
พูด
ดูกล้องให้แป๊บหนึ่งนะ
เบ้าขึ้นนักแตก
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวจะไปเอากล้องก่อน
โทรศัพท์กินน้ำกดให้แล้วจ้าประจำกดให้แล้วจ้า
คุณแจนนะครับสู้ๆนะครับปลูกข้าวสนุกมากเลยนะครับผมโอ้
ป้านิดาสงสารดาราช่องอื่น ดูเจ้าแล้วข่อยเมื่อยหูเด้วันนี้มาสั่นสอนเด็กผิด
ครับผม
ไป
คุณแสงจันทร์นะครับนะสวัสดียามเย็นค่ะคุณแอสสวัสดีนะครับคุณเลดมีกดให้แล้วนะคะ
โอ้ยสันว่าไป เอ้ย คิดว่าถูกอีกโอ้ยเนาะ ใส่ต่อข้อแต่เนาะ
น่าสนุกมากขอบคุณมากครับนะคุณ
คิดว่าถูกจ้าสันว่า
ธนวันนะครับเสียงชิดนะฮะใช่ครับนะเสียงชิดนะ
เสียเงินไม่เป็นไรกูรวยว่าสันว่าเรื่องของมึง
อยู่นู่นนะ
กูไม่อยากรู้
อะไรไม่รู้นะอยู่ตรงนู้นนะฮะ
รวยมึงก็สิมาอยากกันน้ำพระเจ้าโอ้ยหามึงเอ้ย
คุณแพรวา 55 นะครับคุณมาเรียมกดไลค์ให้แล้วนะคะแม่ขอบคุณมากครับ
มึงเคยดำบ่หน้าน่ะเฮ้
คุณรัตนีมาอีกแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะครับนะฮะ
พ่อแม่มันเคยสั่งเคยสอนบ่ในเรื่องดำหน้า
ฝั่งนั้นไม่ได้มีเรื่องอย่างใดนะฮะ
แล้วนี่เพิ่นพาดำหน้านี่เพิ่นสั่งภาพให้เบิ่งอยู่นี่
โอ้ย
คิดว่าใครอันนี้ยังก่อนมันอัน บักเฒ่าดอกมันว่ามันสิปูมันปูกับสิเฒ่าตัวสั่นว่านะครับผม
นะครับนี่ก็เป็นการดำนานะก็เป็น
มักเสือกเรื่องของชาวบ้านชาวช่องอีหลีเนาะถ้ามึงรวยมึงไปนอนตีพุ่งอยู่ในห้องแอร์พุ่นอย่าสิมาเสือกเรื่องชาวบ้านชาวช่อง
วิถีชีวิตนะครับของชาวนานะครับผมนะ
บอกมันรวยที่อื่นมาสั่นว่า เออกูว่างเรื่องมึง มึงก็จะสิมาอย่างนั้นเขาเขาไม่ว่าง
นะครับถ้าใครไลฟ์สดอยู่แถวนั้นนะกล้องทะลุเลยนะฮะ
เขาไม่ว่างจะคุยกับมึง
อันนี้ผมออกมาไกลแล้วนะครับก็เลยรอดตัวนะฮะ
นะครับ มึงเข้าใจไหม มึงเข้าใจไหมเนี่ย
นะครับ
ด่าเก่ง
อ่ะเรามาดูลุงพลดำนาดีกว่านะฮะ
เหมือนกันนะแกมาสั่นบอลซองข่อยข่อยได้ด่าครับ
ดูลุงพลดำนาดีกว่านะครับ FC
สีเหลืองกับซามครับบอลซองข่อย
ผมตั้งขากล้องก่อนครับ FC
ต่างก็ซ่องเพิ่นก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะ
เจ็บข้อมาพีชีพมาสั่นละเริ่มเจ็บแล้วล่ะ
โอ้ยมันเขาเหนื่อยก็บ่
คือมึงจะหวดเป้าแต่บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผมขอตั้งขาตั้งกล้องก่อนนะครับ
เบาล่ะ
กูไม่ขอทานใครกินก็แล้วกันแล้วมึงว่ากูขอทานดิบักฮามึงกูทำท่ากูสร้างภาพนี่กูก็ได้เงิน มีแต่มึงละเสียเงินเลยค่าเน็ตมาเบามาพิมพ์อยู่เนี่ยให้กูได้เงินเนี่ยขอบใจหลายๆหำ ลงให้ป้าเลยมาบัวครับกำลังเถียงมวนๆคิดบอกมันกูก็ว่างครับ ชื่อมันเรียกความสนใจนะครับผม
นะครับ FC ครับ สวัสดี FC ทั้ง144ท่านนะครับนะ
ก็ว่างด้วยกันนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แป๊บนึงครับ
กับพี่มากกูที่อ่านให้ เมื่อยประชิดเมื่อย
อะไรเนาะ เย็นนะครับ
พี่มาทำแม่ที่อ่านให้นะ แสดงว่าอยู่บ้านเนี่ยก็ไม่ความครบเลยเหรอลูกหลานนี่คือพากันทิมเบิร์ดเนาะเจ้าเนาะ ไปใส่ละ มาเพิ่มยอดวิวนะครับผมสร้างสีสันนะครับ
ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมแมงกะบี้เงียบเสียงนะฮะเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมตั้งลำก่อนนะฮะใจเย็นนะฮะ
เจ๊กิม สุดยอดที่ประสัน โอ้ ไปละเมือนไปละเมื่อยไปใส่ละมาไหมมาไหม กำลังมวน กูน่ะยอดไล่ตั้งหาพันแหม
ใจเย็นนะครับ FC ใจเย็นนะครับ
กูไม่เคยไปบริจาคเรียอะไร
แมงกะบี้ยังอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเป็นใบ้นะยังอยู่นะใจเย็น
ผู้ใดไปเรียอะไรมึงบักผีปอบไม่
นะฮะ เดี๋ยวขอแมงกะบี้ตั้งลำก่อนนะฮะใจเย็นนะฮะ
หามึงเอ้ย มึงนี่เรียนยังบ่คิดเนาะมึงเรียนมาหน่อยอีหลีเลยกูว่านี่น่ะ
นะครับ ใจเย็นๆนะฮะ
กูมึงกับกูกับมึงคือกันละว่างานนี่
โอเค
อะไรก็
ช่องนิวนะให้ไปเบิ้งอยู่บ่
ก็เอ็มลงแล้ว
จะสักแต่สิพิมพ์ให้ข้าเจ้าใส่สมองเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่ย่า
อายุยืนขึ้นพูดอันรวยหย่อนมรดกพ่อมรดกแม่นี่พ่อแม่รังแกฉันนะคนนิสัยแบบนี้นะครับผมนะครับเคยบ่เคยทำมาหากินนะครับก็เบิ่งก็ฮู้นะครับบอกว่างๆว่าซั่นว่าอย่างน้อยพ่อแม่เงินพ่อแม่ถิ่มไว้ให้นะมึงตายอดตายนะครับแม่งเฮ็ดหยังบ่เป็นเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่
ด้วยแต่เขือได้บัดหน่อย
นะครับวันนี้ก็นะครับ
ด่ามันว่าซั่นว่า
นี่มากินอยู่บ่
รวยแต่เขือแปลว่า
อยู่นาลุงเสือป้าสาอีก
จ้า
อะไร
เช่นเคยนะครับลูกเสือ
ฮะ
รวยแต่เขือแปลว่าอะไรก่อน
ก็มากินน้ำนะฮะ
จัก
ลูกเสือก็มากินน้ำเย็นนะครับที่
กูรวยหมาแมวที่บ้านยังใส่ทองเลยกระซ้ำเดี๋ยว
ผมได้นำมาให้นะครับนะ
กูไม่ได้สะอ่อนมึงนี่ล่ะ เดี๋ยวมึงสิมาอยากกับยังคนจนๆคือจังกู เดี๋ยวกูถามมึงเนี่ย
สวัสดีทั้ง 162 ท่านนะครับนะ
อันกล้วยอยู่หน้ากูกินฮอตเป๊ปซี่
แมงกะบี้ไม่เงียบแล้วก็ได้นะฮะใจเย็นฮะ
กล้วย พามึง
เรามาดูเสียง
มึงจะกินเป๊ปซี่คือกล้วยกูวะ
หัวเราะและรอยยิ้มกันนะครับนะ ครับผม
ถ้ามึงอยากเป็นคือกล้วยกูก็ไปซื้อมากินนะเป๊ปซี่ฮันน่ะ
อันนี้ป้าแตนเนาะป้าแตนดำมาอยู่ตรงนี้นะครับผม
นะ ถ้ามึงสิคุยใส่กันกูก็คุยได้
นะครับ
นะครับเพื่อนสั้นบ่มีดอกกูนะมีตึกสามสั้นนะครับ
เดี๋ยวนะ คุณจาอี้บอกว่าแมงกะบี้คะรบกวนขอไลน์
หมาอยู่บ้านก็ได้กินฮอทดอกกูน่ะ
ID น้องนิวหน่อยได้ไหมคะ
เอ๊ะสิคุยกันบ่สิคุยใส่กันมันบ่ผู้ใดรวยกว่ากัน
น้องนิวขอไลน์หน่อย
น้องนิว
ที่กูใส่ซ่องกูใส่ท่องชุบย่างดีกูน่ะเห็นบ่
FC ขอ ID
ขอทำไม
FC เดี๋ยวให้เอ็มเดอร์เมนเข้าไปบอก FC เขาขอ ID อ่ะให้ไหม
ชุบย่างดีบ่ได้ฟังกูน่ะ
ให้หรือไม่ให้
ว้ายเกรดเอบ่นะ
เอาเบอร์โทรก็ได้มา
ว้าย ว่าจังได๋ก่อ FC ทั้งนี้ก็
หืม
ให้หรือเปล่า
เลย
ไม่ให้สิ
ให้ทำไม
ต้องผ่านพ่อเขา
น่ะเถียงว่าท่านเลยบัดนี้เถียงว่าท่านเลยบัดนี้
เดี๋ ยวผมถาม FC หน่อยครับ
มาแม่
เป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นผู้ชายผู้หญิง
ขอไลน์ ID น้องไปทำไมเอ่ย นะเดี๋ยวเขายังตกใจอยู่นะฮะ
เป็นผู้ชายผู้หญิง
นะครับ
ด่ากันยัง
เป็นผู้หญิงให้เป็นผู้ชายไม่ให้
พี่เสือมา
ลงอะไรแบบนี้กินแม่
พี่เสือหิวน้ำนะครับ
ตายอาลาดเลยว่ะ
เอ็มเดอร์ครับ
สิมาคุยใส่กันเห
หืม
ขอน้ำเย็นให้พี่เสือนะ
รอครับคุยใส่กันนะสิมาคุยใส่กัน
อ่ะ
เสือเอาน้ำนะ
ไม่มีแบบขวดใช่ไหม
พี่เสือข้ามเลยไม่มี
หมาอยู่บ้านก็กินทอดฮอทดอก
เอาแบบแก้วนะ
มันไม่มีจ้ะข้ามเลยจ้ะ
กล้วยอยู่หน้ากูกินเป๊ปซี่ บ่กินได้น้ำธรรมดา ว้าย เงี้ยสั้นมันมีดอกมีแต่ตึกสามสั้น
อันนี้ก็ทำเยอะแต่มาเที่ยวมา
จักพวกกูไปให้ด้วยท้อง
อ๋อนี่ไง
สวัสดีทั้ง 206 ท่านนะครับผม
นี่ไง
กูจะพามึงไปขี่
ไปดูในช่องชุมชนเลย
บ้านเราก็ฮอทดอกลูกชิ้นหมาตัวน้องกี้ไม่เคยเด้อจ้าจะบอกให้
อ่า ไปดูในช่องชุมชนเลยมีรายละเอียด
ดำหน้าแอดไป
ฮะ
ช่องชุมชนสายบุญ
ลงกับสันวะ คนกำลังเถียงกับคนปวนอยู่นี่ไหม
คุณ
กำลังคุยใส่กับเล่าอยู่ แล้วคุยใส่ข่อย
คุณ อ่านว่าอะไรอ่ะคุณจาอี้เหรอคุณจาอี้ไปดูในช่องชุมชนของช่องสายบุญเลยนะครับ นะ
เขาใส่รายละเอียดไว้ให้แล้ว
ก็ เดี๋ยวน่าจะมีเบอร์โทรมีรายละเอียดนะฮะ
ไปใส่ละ
นะครับผม
มาอีกใช่ไหมที่มาอีกโอ้ยดอกกำลังว่าง มึงว่างกูก็ว่างเหมือนกันละมือเหนียว
คุณ BUAK
เนี่ยก็พูดนะที่บอละครับเพียงไงเพื่อความบันเทิงครับเพื่อความบันเทิงครับ
บัวเหรอ บัวเขี้ยมเหรอบัวเขี้ยวเหรอฮะ
มันเป็นการแสดงล้วนๆนะครับ
วันนี้ลุงนอนที่วังเยี่ยมหรือเปล่าคะยังไม่รู้เนี่ยครับคุณแพรวาปูปูบอกว่า
ที่จริงไอ้ที่เป็นคน แบบเรียบร้อยนะครับไม่ค่อยพูด
นอนนอนจ้ะ
สีสัน
จา
นอน
สนุกสนานเสี
นะ
ลุงนอนจ้ะ
ยงเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับคุณชลธรสีเสื้อ55สู้เสียงที่ปากแปรไม่ได้ใช่ไหมน้องใช่นะฮะ
พูดมาก พูดมาก นอนนอนนอน
เอาคือบ่เห็น
ขอเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ
ลงนอนนอน
คุณเจอหลาดนะฮะได้ยินแต่เสียงชิดนะฮะเสียงแมงกะบี้มาแล้วนะฮะ
ยังก่อน ครับผม
คุณปูชิโน่บ้าน
คุณพ่อคุณแม่ผมสอนไปครับ
แมงกะบี้ หลังบ้านญาติที่ทำไปถึงไหนแล้วครับให้ติดไวๆนะครับตอนนี้
ไปของผู้อื่นผมไปไหนว่าผู้อื่นครับ
ไม่ต้องห่วงฉันนะครับเอาไว้ก่อนเลยนะฮะ
มันพิมพ์มาท่านไปแล้วครับมันคุย
มาช่วยงานตรงนี้ก่อนนะครับนะ
ถูผมมาได้ครับ
ครับ
สงสัยมันอยากเป็นกล้วยครับไปหาซื้อเป๊ปซี่กินแล้ว
คุณพั ทลดอนนะฮะส่งสติ๊กเกอร์มาคุณพิสมัยแมนสู้ๆเด้อนะครับเจอพิชิตเอาเสียงข่มขวัญนะ อ่ะคุณจาอี้บอกว่าอยากโอนเงินให้น้องซื้อขนมนะครับที่เจ็ดค่ะ
พันกว่าคนช่วยกันเอาไปไกลๆเลย
อยากเห็นน้องไปเจ็ดอ๋อเซเว่นอยากให้น้องไปซื้อขนมที่เซเว่นนะครับ
เสียงรู้สึกไปแล้วมัน
ไปดูช่องชุมชนของสายบุญนะจะมีเบอร์โทรอยู่นะครับ
คือศูนย์ หึ่งเลยเนาะ
ติดต่อพ่อน้องเลยดีกว่าเนาะครับ
ใกล้ๆอยู่ครับเดี๋ยวไปใกล้ๆแล้ว
คุณแอนดี้น้องนาบ้านนานะครับนะนี่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจดอกไม้มาคุณเธอรักกัมพูชานะครับเยี่ยมมา
ใกล้ ใจเย็นๆลูกเขยมาครับ
คุณโออารันเยี่ยมเลยนะครับคุณโอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ช่องข่อย2,000เลย
คุณ ธนาภาภูพานเพชรเป็นกำลังใจให้นะคะแอดขอบคุณมากครับสวัสดี
ช่องลุงพันหัว
FC 244 ท่านนะครับคุณ
แต่สมองแล้วฮอดเวลาแล้วบ่ล่ะ
อ
ชั่วโมง 20
ติยานะครับ
สมองเคยจังลงเด้อจะขึ้นไหม
คุณอติยานะครับหัวใจมานะครับหัวใจมาแล้วนะครับคุณจานช่องถิ่น
โอ้ยนึกว่าสิลงเลย ตามมันมาอีกแล้วบอกใส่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 
แอด ช่อง แอดช่องแอดเสือหมุนนะครับ
มาที่เผลอดีวะที่มาไหม
หมุนเหรอ
อ่ะพี่เสืออยู่ไหน
อ๋อขอไปแล้วนะพี่เสือไปแล้วขึ้นน่าจะหลุดนะ
ไปแล้วไปซื้อเป๊ปซี่มาไป
สาเหตุที่ช่องหมุนเนี่ยคือว่ามันหลุดนะ
ซื้อเป๊ปซี่มาไป
มันร้อนอาจจะร้อนเกิน
ครับมันหลุด
โอ้พิมพ์มาไหมพิมพ์มาไหมเลย
ไป บางทีอาจจะร้อนมาก
โอเคก็มีสองอย่างนะไม่ร้อนก็หลุดนะมีสองอย่างนะฮะ
มาอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้อง
คุ ณทองนะฮะ Hello
คุยแล้ว
FC from ลาวโอเคประเทศลาวนะครับสวัสดีด้วยนะครับ
โอ้ซุปเปอร์ครับพิมพ์แล้ว
คุณลักษมีส่งหัวใจมาคุณสมใจ
มีครับผมเป็นยังครับ ไปพิมพ์มาใหม่ครับ
สวัสดีตอนเย็นจ้า
ไปซื้อมาใหม่นะครับ
กดแล้วนะขอบคุณมากๆนะครับนะฮะสวัสดี
ยังก่อนลูก
FC ทั้ง223ท่านนะครับนะ
จะจมยัง
ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วง
นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์
บ่ายโมงแล้วเนาะ
กดติดตามช่อง
ตอนนี้ก็ใกล้จะ4 โมงแล้วนะฮะ
จะสั่งภาพมันบ่
สายบุญ Family ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
4โมงแล้วแหละ 4 โมง 19